สวัสดีค่ะพี่น้อง FC พตและ FC ทั่วโลกและ FC สายข่าวการเมืองและ FC ทุกทุกข่าวเลยนะคะ วันนี้เอาแล้ว ข่าวดราม่าหรือข่าวเรื่องราวของลุงพลก็ยังไม่สงบนะคะ ก็คือยังดังยังฮอตอยู่ตลอดเวลากระแสแรงยิ่งกว่าดาราดังหลายๆท่านเลย บอกเลยว่าดารายังมีแรงเป็นพักๆ แต่ลุงพลนี่แรงตั้งแต่เกิดเรื่องราวคดีของน้องชมพู่คดีบ้านกกอกนั่นแหละค่ะ จนป่านนี้ยังไม่เคยหยุดนะคะ เรื่องของคดีก็รอศาลตัดสินแต่เรื่องคดีเนี่ยมันสงบลงหรือยังนะคะ มันก็สงบแล้วล่ะค่ะ เหลือแต่ดราม่านะคะดราม่ายังไงคะ ก็คือลุงพลดังแล้วก็จะมียูทูบเบอร์หลั่งไหลเข้ามาเกาะกระแสลุงพลนั่นเองค่ะทำข่าวเรื่องราวชีวิตของลุงพลทำให้ทุกคนมีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากช่องไม่ประสบความสำเร็จ คุยเรื่องราวของลุงพลดังข้ามคืนช่องผ่านอนุมัติไว้ดังตาเห็นนี่แหละค่ะ เลยทำให้มียูทูบเบอร์ต่างหลั่งไหลมาทำข่าวเกี่ยวกับลุงพล แต่สายฟาดลุงพลก็มีนะคะทำข่าวแล้วฟาดด่าอย่างนี้ค่ะ หาเรื่องราวของเขามาพูดมาวิพากษ์วิจารณ์ แต่บางคนก็อยู่สายลุง บางคนอาจจะมาหาวิวหากระแสตามธรรมเนียมนั่นเองค่ะ แต่บางคนก็มาด้วยใจอยากจะมาอยู่เคียงข้าง อยากจะมาช่วย อยากจะมาเป็นปากเป็นเสียงให้ เพราะมองว่าลุงพลโดนกระทำลุงพลไม่ใช่คนร้ายนะ ลุงพลโดนกลั่นแกล้งนะอย่างนี้ค่ะ แต่ก็มีล่าสุดนะคะก็เจอแรงนั่นเองค่ะ แรงความไม่เข้าใจกันและกัน ความอิจฉา คือการทำคอนเทนต์มากเกินไป ไปไปมามาก็เกิดการทะเลาะระหองระแหงกัน แล้วก็ไม่พอใจ ก็ถอนตัวออกจากการเป็น FC หรือว่ายูทูบเบอร์สายพอตอนั่นเอง ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับลุงป้าหรอก เพราะลุงป้าแกก็ไม่ได้ว่ายูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างกายลุงอยู่แล้วนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่อยู่ข้างกายลุงป้านั่นแหละยูทูบเบอร์กันเองนั่นแหละ ที่มีความไม่เข้าใจกันและกัน ขัดใจกันนิดๆหน่อยๆก็เหมือนลิ้นกับฟัน แต่บางคนก็คือยาวเลยไม่ให้อภัยกันและกัน แล้วก็โกรธงอนกลายเป็นออกจากกันมา แล้วก็ ประกาศตัวออกจาก FC พต.นั่นเองค่ะ นะ ยังมีหลายคนนะคะที่เจอแบบนี้ เพราะว่ายูทูบเบอร์มันก็มีแบบอะไรก็ได้เกาะกระแสไม่มีเรื่องเล่นก็มาเล่นพวกเดียวกัน ก็คือเล่นแล้วก็ไม่รู้จักขอโทษก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ทะเลาะกันเองเข้าใจผิดกันเองก็ออกจากกัน ก็อย่าซีเรียสนะคะ FC ใครผิดใครถูกก็ตัดสินใจกันเองค่ะ บางคนก็มีดีมีเลวนะคะ บางคนก็มีทั้งเลวและดี บางคนก็มีดีมากกว่าเลว บางคนก็มีเลวมากกว่าดี แล้วแต่ FC พิจารณาญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ส่วนตัว ช่องของนางเองนะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะคะ ไม่เคยสมัครตัวเป็น FC พต.แต่ก็ไม่เคยที่จะนะคะโจมตีลุงพลป้าแตน เรามาด้วยใจไม่ได้อยู่ฝั่งใครข้างใคร เราเป็นตัวของตัวเองมาแต่แรกสบายใจค่ะนะคะ เพราะเราไม่ได้มาตามกระแสเรามาตั้งแต่แรกแล้วด้วยก่อนใครจะเข้ามา ก็สบายใจทำอะไรก็ทำความถูกต้องนึกจะพูดอะไรก็พูด แต่พูดให้ถูกต้องและพูดให้หลีกเลี่ยงทางด้านกฎหมาย ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกช่องค่ะ ที่ทำดีนะคะทำไม่ดีก็แล้วแต่เด้อกำไผเว้นมั่นค่ะพี่น้องฟ้องร้องกันเองโลดค่ะนะคะคันบ่ฮู้จักฮักกันนะคะคันว่าคอนเทนต์ก็ให้แค่คอนเทนต์อย่าให้มันเตลิดตะเลยอ่ะคอนเทนต์ก็แค่คอนเทนต์อย่าให้เตลิดตะเลยนั่นเองค่ะ ก็คืออย่าให้มันลามปามถึงขั้นฟ้องร้องกันจริงจังแล้วต้องเสียเงินเสียเวลาทำ YouTube มาช่วงนี้ YouTube ก็กระแสตกทุกช่องนั่นแหละค่ะ อย่าไปซีเรียสนะคะ เราจะอยู่สายไหนสายฟาดสายไม่ฟาด ตอนนี้แรงมันก็ลดน้อยถอยลงทุกคนละค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube นะคะครีเอเตอร์ทุกท่านสู้ๆค่ะ ทนทำมาหากินกันไป อยู่ร่วมมาร่วมมือกันไปค่ะ ฮักทุกคนเด้อค่ะ ที่เป็นคนดีค่ะนะคะไผมาติดตามก็ติดตามกลับให้ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่น้ำก็ ปลาก็เยอะมากนะคะ ดูสิคะ ปลา ก็จะเห็นแต่น้ำมันดิ้นดิ้น ท่ามกลางสวนถั่วค่ะ ที่สวยงามมากนะคะ ถั่วสวยมาก งามมากเลยค่ะ ถั่วนะคะ กำลังเริ่มออกฝักค่ะ กำลังเริ่มออกฝัก ดก แล้วก็ สวยมากค่ะ ถั่วนะคะ สวยมาก สูงมาก นี่ปลากินขนมปังแล้ว โยนไปเมื่อกี้กินละ ดูอันนี้ ดูชิ้นนี้นะคะ มันจะมากินตอนไหน ปลา ว้าว กินแล้ว <laughs> ปลามันชอบขนมปัง อ่ะ กินอีก นี่ กินเร็ว ปลา ปลา นี่ ปลามากินขนม มากินขนม มากินขนม เป็นไง ปลาชอบกินขนมปัง ปลาเยอะค่ะ ปลาเยอะ โยนไปอีกแล้ว น้ำมันขุ่น มันจะมองไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็น โอ้โห โอ้โห มาแล้ว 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 กินอีกแล้ว นี่ นี่ ถ้าใครชอบตกเบ็ดยกยอนะคะ ปลาเนี่ยเยอะมากค่ะที่นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ย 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 <laughs> นี่ค่ะ กินอยู่นี่อีกค่ะ